แล้วสิ่งที่ครูดีมกำลังสื่อสารในปัจจุบันในความเป็นครูดีมปัจจุบันคือครูดีมสื่อสารระดับ จิตวิญญาณเพราะฉะนั้นมันต้อง advance แบบชนิดที่มันมากมากจนบางครั้งมันสั่นสะเทือนจน บางคนก็จับต้องไม่ได้แม้แต่ตัวครูดีมเองบางครั้งครูดีมก็จับตัวเองไม่ทันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาครูดีมจะออกมาสื่อสารในแนวนี้ครูดีมก็จะบอกกับครูลุในมหาจักรวาลบอกกับตัวเองคนข้างในว่าครูดีมพร้อม ที่จะเป็นยานพาหนะตรงนี้ก็ถ้าพลังงานอะไรที่ต้องการที่จะใช้ ยานพาหนะที่เป็นตัวครูดีม ส่งต่ออะไรบางอย่างออกมาครูดีมก็พร้อมเพราะฉะนั้นเวลาครูดีมสื่อสารอะไรออกไปแล้วเวลาครูดีมกลับมาฟังตัวเองอีกครั้งบางครั้งครูดีมก็มึนเหมือนกันนะว่าเมื่อกี้พูดอะไรออกไปวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นผู้ฟังผู้ที่มารับสารกับครูดีมตรงนี้จึงต้องใช้เวลา ที่จะต้องฟังมันอย่างจริงๆ เพราะว่ามันไม่ได้จบในคราวเดียวหรือว่าประโยคเดียวอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยวันนี้ครูดีม มาเซตไว้นะเซตไว้ การเรียนรู้สำหรับวันนี้คือเรื่องของการสื่อสารแต่ครูดีมก็ยังงงว่าครูดีมจะส่งต่อยังไงเหมือนกัน แล้วก็ครูดีมก็บางครั้งก็ มันออกมาจากตัวเองบ้างบางครั้งมันก็เหมือนมีอะไร มาบอกให้พูดแบบเนี้ย <laughs> ก็ ยังงงๆกับตัวเองว่าจะสื่อสารยังไงแต่ถ้าทุกคนฟังค่อยๆฟังจะรู้ว่าครูดีมกำลังจะบอกอะไรครูดีมกำลังจะบอกว่าการสื่อสารจริงๆแล้วมันเป็นธรรมชาติมันเป็นพลังงาน เราแค่ทำตัวของเราให้เสถียร อยู่ใน ระดับคลื่นพลังงานระดับใดระดับหนึ่ง มั่นคงยาวนานมากพอ เดี๋ยวมันจะมีคลื่นพลังงานระดับเดียวกันนั้น มาส่งผ่าน มาจูนกับพลังงานที่เรามีในขณะนั้นแล้วส่งผ่านอะไรบางอย่างออกไป สู่ผู้คนอื่นสู่โลกหรือแม้กระทั่ง สู่ตัวเราที่เป็นกายภาพเอง เวลาเรามีคำถามอะไรที่เราคิดไม่ออก เราพยายามที่จะสื่อสารกับตัวเองใช่ไหม พยายามที่จะย้อนกลับเข้าไปคุยกับตัวเองเพื่อที่จะเอาคำตอบให้ได้อันนี้เป็นวิชาทางจิตวิญญาณใช่ไหม เราพยายามที่จะกลับเข้าไปคุยกับตัวเองถามคำถามเข้าไปในตัวเอง ถ้าเราอยู่ในสภาวะที่ไม่เสถียรมากพอเราจะไม่ได้คำตอบใช่ไหม แต่ถ้าเราอยู่ในสภาวะที่มั่นคงสถิตเสถียรมากพออยู่ในแรงสั่นสะเทือน ที่มันมั่นคงยาวนานมากพอ เราจะเชื่อมต่อกับ พลังงานภายในตัวเราเองได้แล้วเราจะได้คำตอบเนี่ยอันนี้ก็คือ การสื่อสารอย่างหนึ่งเหมือนกัน เราสื่อสารไม่ได้สื่อสารไปภายนอกอย่างเดียวนะเรายังต้องสื่อสารกับตัวเราเองอยู่ตลอดเวลาด้วย แล้วทันทีที่เราสื่อสารกับตัวเองรู้เรื่องเนี่ย มันก็จะขยายออกไปภายนอกได้เอง จะพูดยังไงดีเนาะ คือเนี่ยก็ทีนี้อะไม่พูดตรงนี้เยอะและเดี๋ยวจะงงเนาะสำหรับ ไม่รู้ว่า ไลฟ์นี้จะเอาไปโหลดได้เปล่านะเพราะว่า2ไลฟ์ที่ผ่านมา2วันครูดีมโหลดไม่ได้เนาะก็เลยไม่ได้เอาไปตัดต่อเป็นคลิป มาแชร์เพื่อนๆนะแต่คลิปนี้ครูดีมรู้สึกว่าอยากจะให้มันโหลดไปได้นะเพราะมันมีบางอย่างที่ครูดีมก็อยากฟังตัวเองพูดในวันนี้เหมือนกันนะ อ่ะ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องราวของเราดีกว่านะสำหรับคนที่ ที่เขาไม่ได้พลังงานไม่เท่าอาจจะงงนะเพราะฉะนั้นเราเข้าเรื่องที่เป็นกายภาพดีกว่าครูดิม สอนช่วงบ่ายนี้ภาคบ่ายเราสอนเรื่องการเรียนรู้การสร้างรายได้การสร้างตัวตนใช่ไหม ทีนี้สื่อสารยังไงอะให้มัน สร้างรายได้ได้ให้มันสร้างตัวตนได้ เราก็จะต้องสื่อสาร ด้วยพลังงานจริงแท้ที่อยู่ในตัวเราออกไปให้มันเป็นธรรมชาติ ให้มันเป็นธรรมชาติจริงแท้ซึ่งมันก็ย้อนกลับไปว่าเราต้องรู้จักตัวเองอยู่ดีเนาะ ทีนี้พอเรารู้จักตัวเองมากพอแล้วเนี่ย เราจะไร้กังวลไม่ว่าเราจะไปปรากฏกายอยู่ในวงการไหน เวทีไหนกลุ่มคนแบบไหน เมื่อก่อนเราเคยสังเกตตัวเองไหมว่า ตอนที่เรายังไม่รู้จักตัวเองมากพอเวลาที่เราต้องไป อยู่ร่วมกับกลุ่มผู้คนอยู่ร่วมกับสังคม หรือไปอยู่กับตรงไหนเรามักจะพอไปอยู่ได้ระยะหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งเราจะเริ่มเบี่ยงเบนหรือว่าคล้อยตาม กลุ่มคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งตรงนั้นไปใช่ไหมมันเป็นลักษณะของการแบบ ดึงดูดกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จริงมันก็ยังจริงอยู่แหละ แต่ถ้าเรารู้จักตัวเองมากพอแบบ มากจนขนาดว่าเราแน่นอนมั่นคงกับตัวเองมากพอเนี่ย ไม่ว่าเราจะไปอยู่ในกลุ่มไหนพลังงานแบบไหน เราจะยังสั่นสะเทือนอยู่ในพลังงานที่เป็นของเรา แต่บังเอิญว่ามันสอดคล้องกับพลังงานอื่นๆเราจะไม่มีคำถามให้กับตัวเองอีกว่า เฮ้ยใช่ไหมใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือเราจะเอาตัวเองออกมา ชัดเจนตลอดเวลามั่นคง จนบางครั้งเราก็ยังตกใจว่าเอ้ยเมื่อก่อนเราไม่ใช่แบบนี้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย คือครูดิมแชร์เนี่ยเพราะครูดิม มันเป็นเองอ่ะมันรู้จากตัวเองขึ้นมา แล้วเมื่อเรามีตรงนี้มากพอนะเราเข้าใจตัวเองจนสามารถที่จะ แสดงออกมาทางกายภาพได้มากพอนะ เรื่องของรายได้เรื่องของการดึงดูดรายได้เรื่องของการดึงดูดสิ่งต่างๆที่เราปรารถนาเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายมากเลย นี่คือความลับ ที่ ครูดิมก็เชื่อนะว่าหลายคนบนโลกนี้ก็เจอแล้วหรือบางคนเขาอาจจะเจอที่มันลึกซึ้งไปกว่าครูดิมก็ได้แต่ครูดิมนะเพิ่งมาได้สัมผัสมันแท้จริงว่า ความลับของความสำเร็จ มันง่ายนิดเดียวเลย มันง่ายแค่ตรงนี้เลยนะว่า ทันทีที่เรารู้จักตัวเองมากพอเชื่อมั่นในตัวเองมากพอไม่ว่าเราจะยืนอยู่ตรงจุดไหนเรา จะมั่นคง เราจะไร้กังวลและเราจะสามารถแสดงตัวตนของเราออกมาได้อย่าง 100% แล้วตรงนี้แหละมัน จะมีพลังงานเชื่อมโยงแล้วก่อให้เกิด สิ่งที่เราปรารถนาเกิดขึ้นได้ทันที เหมือนอย่างครูดิมจะนำเสนอสินค้าเมื่อกี้ครูดิมปิดการขายไป2เคสเลยนะ ครูดิมจะนำเสนอสินค้าครูดิมลูกค้าเขายังไม่ถามเรื่องสินค้าครูดิมใช่ไหมเขาถามว่าเอ้ยครูดิม ได้สูตรอันเนี้ยมาได้ยังไงเป็นสินค้าตัวน้ำนมล้างหน้านะเขาลูกค้าเขาใช้ประจำไงแต่เมื่อเช้าครูดิมโพสต์ไปบนหน้า Facebook เนาะบนแพลตฟอร์ม Facebook ไป คือโพสต์แล้วครูดิมก็เอาคลิปใน TikTok นี่ไปวางด้วยใช่ไหม แล้วก็แค่นั้นแหละครูดิมก็ไม่ได้อะไรมากเนาะ ครูดิมก็ใช้ทักษะในการสื่อสารทักษะของนักเขียนทักษะของกวี แทรกเข้าไป ในงานของตัวเองนะครูดิมทำงานแบบนี้มาตลอดนะครูดิม เอาทักษะ ที่เป็นทักษะส่วนตัวแทรกเข้าไปในงานของครูดิมเสมอเนาะ ครูดิมก็เอาไปวางโดยที่ไม่ได้เขียนขายอะไรหรอก วางภาพลงไปวาง คลิปวิดีโอลงไป แล้วก็มีคนเข้ามาถามคือเขาอยากได้สินค้าแหละครูดิมรู้จากประสบการณ์เขาอยากได้แต่เขา ลูกค้าบางคนเนี่ยเขาก็มีเชิงของเขานะ คือเพราะอยากได้เขาไม่มาบอกว่าซื้อตรงๆบางคนก็มาตรงๆแต่บางคนเขาก็มีฟอร์มของเขาเขาก็มาถามว่า ครูดิม ทำเองเหรอ เอาสูตรมาจากไหน แล้วเขาก็ชวนคุยในเชิงของเชิงลึกเชิงว่า เชิงของ chemical ในเรื่องของเราเรื่องราวของสูตรการผลิตเรื่องราวของ chemical อะไรครูดิมก็ทำเป็นเด๋อดาซื่อเซ่อตามภาษาของครูดิมอะไม่รู้อะไรเงี้ยไม่รู้สิอะไรครูดิมก็ไม่รู้สิเพราะว่า ครูดิมบางทีอะเวลาครูดิมผลิตอะไรขึ้นมาครูดิมก็ไม่ได้ fix ไปในเรื่องของสูตรที่มันเป็นเชื่อมโยงกับทางเคมีหรืออะไรมากอยู่แล้วครูดิมก็จะ ใช้ภูมิปัญญานะจากที่สั่งสมมาจากบรรพบุรุษบ้าง ผนวกกับตัวเองเป็นคนที่ชอบเรื่องราวของธรรมชาติ ครูดิมก็แค่ว่าตัวเองชอบอะไรรู้สึกดีกับอะไรก็ทดลอง ลองผิดลองถูกกับตัวเอง จนมันรู้สึกดีแล้วมันดีมากๆจริงๆครูดิมจึงเอามานำเสนอส่งต่อ